สวัสดีค่ะกับช่อง Pavarun Channel นะคะ วันนี้กิ่งก็จะมาพาชำต้นผักเป็ดญี่ปุ่นกันนะคะ ซึ่งปลูกไว้ค่อนข้างเยอะนะคะ แตกยอดออกแขนงกันเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ตัดกันไม่หวัดไม่ไหวกันเลยนะคะ เยอะแยะเลยค่ะ นะคะ ก็เป็นพืชสมุนไพรชนิดหนึ่งนะคะ ที่มีฤทธิ์เป็นฤทธิ์เย็นนะคะ สามารถใช้ทำเป็นยาบำรุงเลือดได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ รสชาติของผักนะคะ ก็ไม่ขมนะคะ เด็กๆก็สามารถทานได้นะคะ แล้วก็มีประโยชน์มากด้วยค่ะ ตัดผักจนเสร็จแล้วนะคะ เรามาเริ่มวิธีการปักชำกันเลยค่ะ อันนี้นะคะ ผักเป็ดที่กิ่งเอามาใส่น้ำไว้นะคะ ก็คือจะเพาะให้รากมันออกนะคะ ก็คือเราต้องหมั่นขยันเปลี่ยนน้ำ2วันเปลี่ยน1ทีนะคะ ไม่งั้นน่ะรากเขาจะเน่านะคะ ลำดับต่อมานะคะ เราก็จะมาเตรียมดินกันนะคะ ดิน2ส่วนค่ะ มูลไส้เดือน2ส่วนค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ และตามด้วยกากมะพร้าวนะคะ เพื่อเพิ่มความโปร่งของดินนะคะ ไม่ให้ดินเนี่ยอัดแน่นกันจนเกินไปนะคะ เมื่อเราได้ส่วนผสมครบแล้วนะคะ เราก็คลุกๆๆให้คนให้เข้ากันนะคะ สิ่งที่ขาดไม่ได้นะคะ ก็คือกาบมะพร้าวนะคะ เราใส่ใต้ก้นกระถางนะคะ และนำดินที่เราเตรียมไว้มาใส่กระถางให้เต็มเลยค่ะ ตามด้วยรดน้ำนะคะ รดน้ำให้ชุ่มเลยนะคะ เพื่อที่ว่าเราจะได้ระบายความร้อนของดินออกไปด้วยนะคะ นำกิ่งพันธุ์นะคะ มาตัดใบออกให้หมดเลยนะคะ ตัดใบแล้วนะคะ เราก็จะตัดตรงโคนนะคะ ที่เราจะปักลงดินเนี่ย เป็นมุมทะแยง 45 องศานะคะ แล้วเราก็จะนำลงไปทิ่มลงดินประมาณสัก1นิ้วนะคะ ทำแบบเดิมได้เลยนะคะ 1กระถางนะคะ กิ่งก็จะใส่อยู่ที่ประมาณ 4 กิ่งพันธุ์ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ กิ่งก็จะนำที่เราปักชำไว้ในน้ำนะคะ ที่จะมีรากนะคะ ก็จะเอาลงมาปักชำในดินนะคะ วิธีนี้ก็จะดูอาจยุ่งยากนิดนึงนะคะ เพราะว่ารากเขาพันกันนะคะ แต่ว่าเราไม่ต้องกลัวนะคะ ว่าถ้ารากเขาขาดเนี่ยเขาจะไม่ติดนะคะ กิ่งทดลองแล้วก็คือติดเหมือนกันนะคะ เราก็ทำวิธีแบบวิธีแรกได้เลยนะคะ ตัดใบออกค่ะ ถ้าว่ารากเยอะเกินไปเราก็ ดึงรากออกได้นะคะ แต่ว่าอย่าดึงหมดนะคะ สำหรับคนมีพื้นที่น้อยนะคะ ก็แนะนำว่าให้ปลูกใส่กระถางสัก 1-2 กระถางนะคะ ไว้รับประทานคู่กับลาบหรือว่ากับน้ำพริก เป็นผักที่มีประโยชน์มากด้วยนะคะ เราก็รดน้ำซ้ำอีกรอบนึงนะคะ แล้วเราก็ไปไว้ในที่ร่มนะคะ ประมาณ 1 สัปดาห์ค่ะ เขาก็จะแตกยอดกิ่งก้านสาขาออกมาเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ดูแลง่ายค่ะหากเพื่อนๆคนไหนนะคะ ชอบคลิปนี้ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง Pavarun Channel ด้วยนะคะ เพื่อจะเป็นกำลังใจดีๆในการทำคลิปดีๆต่อไปนะคะ ท้ายคลิปนี้นะคะ ก็นำผักที่กิ่งได้ชำไว้นะคะ มาให้พี่ๆเพื่อนๆดูรับชมก่อนจบคลิปนะคะ